สวัสดีครับ จากทีมงาน ซี ที Greenhouse นะครับ รับสร้างโรงเรือน Greenhouse ครบวงจรนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูระบบ Evap พร้อมกับ ม่าน Backdrop นะครับที่เห็นขาวๆข้างนอกนี้คือม่าน Backdrop นะครับ เอาไว้เพิ่มลดชั่วโมงแสง นะครับผม เดี๋ยวจะพาเข้ามาชม นะครับ ก็มีระบบรั้วนะครับ ระบบความปลอดภัยรอบ พื้นที่โรงเรือน นะครับ เดี๋ยวจะพามาชมกัน นะครับ อันนี้เป็นประตูสองชั้นนะครับ บานข้างนอกเป็นบานสวิงนะครับ แล้วก็บานข้างในจะเป็นบานสไลด์นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ ตอนนี้ปิดม่านอยู่ นะครับ สังเกตได้นะครับ ก็คือจะมืดสนิทเลย นะครับ ก็จะมีแสงเข้าด้านตรงมุมบ้าง นะครับ เล็กน้อย นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดม่านนะครับ นะครับ เปิดม่านทุกด้านเลย นะครับ ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลัง นะครับ ใช้คนงานหลายคนมากตอนนี้ เนี่ยนะครับ เป็นลอก นะครับ ลอกมือนะครับ หมุนกันอยู่ด้านนอก นะครับ ด้านด้านอันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ เป็นพัดลมดูดอากาศขนาดห้าสิบนิ้ว นะครับผม ด้านข้างก็จะหมุนกันนะครับ พร้อมกับด้านบนนะครับ นะครับ ก็จะหมุนพร้อมกันใช้คนงานหลายคนตอนนี้ว่าหมุนพร้อมกันนะครับ ภาพจะได้ออกมาสวยนะครับผม ดูนะครับว่ามันสมบูรณ์แบบขนาดไหนนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการปลูกพืชที่มีราคาสูงนะครับ อาทิเช่นสตรอเบอรี่กัญชงกัญชาแบบนี้ครับ ก็มีระบบม่าน backdrop เพื่อที่จะเพิ่มลดชั่วโมงแสงนะครับ อันนี้ก็จะมีการติดไฟ แอล อี ดี สำหรับ ทำต้น นะครับ แล้วก็ทำดอกอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการปูพื้นด้วยผ้าใบกันหญ้า แล้วก็ระบบน้ำหยด นะครับ แล้วก็พัดลมกวนอากาศนะครับ โรงเรือนละ เจ็ดตัว นะครับ ด้านนี้สามตัว ด้านนี้สี่ตัวนะครับ จะติดตั้งสลับฟันปลากัน นะครับ อันนี้ก็เปิดเทสกันอยู่ <laughs> นะครับ นี่นะครับ ด้านบนก็จะหมุนได้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ด้านข้าง ก็จะขึ้น นะครับ สามารถเปิดสุดได้ นะครับ ตอนนี้ก็จะสามารถรับแสงได้เต็มที่นะครับ ช่วงกลางวัน นะครับ ช่วงกลางวันก็เปิดรับแสงจากธรรมชาติแบบนี้นะครับ พอตกเย็นมาปุ๊บ เราก็ปิดม่าน นะครับ ปิดม่านลงเราก็เปิดไฟ นะครับ เพื่อเพิ่มชั่วโมงแสง นะครับสำหรับพืชที่ต้องการแสงเยอะ นะครับส่วน ด้านหน้านี้จะเป็นพัดลมดูดอากาศนะครับจะดูดอากาศ จากด้านหลังที่เป็นแผง cooling pad นะครับมันก็จะเอาไอเย็นจากแผง cooling pad นะครับ ไปด้านหน้านู้นนะครับอากาศจะเข้าด้านแผง cooling pad อย่างเดียวเลย นะครับแผงใหญ่นะครับขนาด สูง หนึ่งจุดแปด นะครับกว้าง แปด เมตรเลยเต็มโรงเรือนเลย นะครับส่วนปั๊มก็จะอยู่ตรงตรงนู้น นะครับผม นะครับแล้วก็ก่ออิฐบล็อกรอบโรงเรือนแบบอย่างสวยงามเลยทีเดียว นะครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อทีมงานเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ดูข้างนอกนะครับรอบๆข้างนอกอีกทีหนึ่งว่าเราม้วนม่าน ขึ้นมาแล้วนะครับมันจะเป็นยังไง นะครับ ตรงประตูสองชั้นนี้เราจะปิดเป็นสีดำเลยนะครับเพราะว่า ม่านจะติดตั้งไม่ได้ นะครับ ปิด นะครับตู้ control ก็จะอยู่ตรง นี้แหละครับตรงประตูสองชั้น นะครับ มาดูรอบๆนะครับ นี่เลยม่านม้วนขึ้นไปเก็บแล้วด้านข้าง นะครับนี่ก็จะเห็นมองเห็นข้างในว่าพัดลมของเราทำงานอยู่ นะครับก็จะมีตัวนี้นะครับสายรัดสำหรับงานโรงเรือนโดยเฉพาะนะครับ เนี่ยรัดทุกระยะสี่เมตรสี่เมตรสี่เมตรเยอะมากนะครับป้องกันพลาสติกกระพือ นะครับป้องกัน ลม พวกนี้ครับเวลาลมแรงๆเนี่ยตัวนี้ช่วยได้ นะครับเนี่ยฝั่งนี้ยังฝั่งนี้ยังไม่ได้เปิดม่านนะครับปิดไว้อยู่นะครับตอนนี้เราเปิดแค่ฝั่งนี้นะครับ ดูพลาสติกเรา ใสแจ๋วตึงเปี้ย นะครับแล้วเราก็จะล็อก เนี่ยครับก็ล็อกสปริงเสริมนะครับเป็นระยะระยะไประยะ สิบเมตรสิบเมตรเพิ่มเติมนะครับเพื่อความแข็งแรง นะครับ <laughs> ตรงนู้น <laughs> พนักงานรอหมุนม่านอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูการเอาม่านลง นะครับปกติ ด้านข้างนะครับกับด้านหลัง ผมก็จะวางจุด ลอก ฝั่งเดียวกันนะครับอลองหมุนลงหน่อยครับหมุนลงหน่อย <laughs> อ่า นี่ครับคนเดียวทำงานทั้งสองด้านเลย นะครับ
เก้าห้าเต็มถัง
<laughs> มองไปมองมาเหมือนปั๊มหลอดยังไงอย่างนั้นนะครับ
เก้าหนึ่งนะ ไม่แร
นี่ครับก็จะเริ่มลงแล้วนะครับ ต้องมีบันไดอันหนึ่งนะครับ ปกติแล้วของเราจะมีแบบอ่าแมนนวลนะครับ แล้วก็แบบไฟฟ้าก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณลูกค้าต้องการแบบไหนนะครับ เราจัดให้ได้นะครับ แต่ว่าหน้างานตรงนี้นะครับ ลูกค้าต้องการแบบแมนนวลนะครับ จะได้เอ่อออกกำลังกายไปในตัวนะครับ กล้ามแขน <laughs> บริหารกล้ามแขน <laughs> นะครับ ด้านข้างก็จะหมุนลงละนะครับ มันก็จะตรงถึงรางข้างล่างพอดีนะครับ แสงมันก็จะปิดมืดสนิทเลยนะครับผมโอเคสำหรับท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาที่ทีมงานเราได้นะครับ ทีมงาน ซี ที Greenhouse นะครับ หรือว่าเพจโรงเรือน Greenhouse วักโรงเรือนปลูกกัญชานะครับ สามารถเข้ามาได้ที่เพจนี้ หรือว่าสามารถเข้าไปดูในเว็บโรงเรือนปลูกกัญชา ดอท คอม ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 โรงเรือนปลูกกัญชา ดอท คอม เป็นภาษาไทยนะครับ สามารถค้นหาได้เลยนะครับ แล้วก็ไปดูผลงงผลงานกันในเพจได้นะครับ แล้วก็ในเว็บได้นะครับเดี๋ยวมาดูระบบน้ำกันนะครับ ก็รออาคารทำอาคารครอบแทงน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้โดนแสงนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นระบบน้ำอัตโนมัตินะครับ จะอยู่ตรงนี้ แบ่งการทำงานเป็นสองโซนนะครับ มีตัว solenoid valve ในการทำงานแล้วก็มีตู้ control นะครับ ควบคุมการทำงานของ solenoid อีกทีหนึ่งนะครับ แท้งน้ำขนาด สองพัน ลิตร สองแท้งนะครับ เนี่ยครับ จะสวยงามมากเลย จะปิด ถือว่าปิดแสงได้มิดชิดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สำหรับม่านม้วนแบบนี้นะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ โอเค ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ในรายละเอียดด้านล่างนะครับ หรือว่าตามที่ผมได้แจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับครับ ระบบรั้วแน่นหนานะครับ เพราะว่าทำ footing แล้วก็เสริมเข็มนะครับ สองเมตรอีกด้วยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวนะครับ ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ